Stand up, stand up, please. Sit please. เดินมาหาพ่อสิ เดินมา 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 ก้าวมา ก้าวมา เนี่ยลูก ใครชื่อกัปตันครับ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงกัปตันหน่อยครับ ครับ กัปตันเองครับ ครับผม กัปตันลูก ทำไมกัปตันยิ้มสวยจังลูก ทำไมยิ้มสวยจังลูก อ่ะยิ้มให้พ่อสิ พ่อยิ้มให้ด้วยนะ ยิ้ม อ่ะยิ้มให้กันดิ ยิ้มให้กันสิลูก อ่ะยิ้มหน่อยลูก ยิ้ม ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยครับ ยิ้ม ยิ้ม เอ้ย น่ารักจังเลยลูก เออ อ่ะนอนนอนนอนลงไป นอนลงไปก่อน นอนลงไปก่อน นี่อะไร เอียหู มีไว้ฟัง อาย ตา มีไว้ดู อายบาว คิ้ว โนส จมูก มีไว้ดมกลิ่นหายใจ เมาส์ ปาก มีไว้พูดคุย มีไว้กิน ชีค แก้ม ชิน คาง เน็ก คอ โชเดอร์ ไหล่ แฮนด์ มือ ฟิงเกอร์ นิ้วมือ อาร์ม แขนลูก สโตมัค ท้อง นี หัวเข่า เล็ก ขา ฟุต เท้า ไอ้ลูกหมาเอ้ย ลูกหมากับพ่อหมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมลูก ฮะ ใช่ไหม ครับ ทำไมกัปตันยิ้มเก่งล่ะครับ ไหนเรามาแลกยิ้มกันสิ พ่อยิ้มให้กัปตันก่อนนะครับ อ่ะพ่อยิ้มให้กัปตันก่อนนะ อ่ะยิ้ม ยิ้ม อ่ะกัปตันยิ้มให้พ่อมั่ง ยิ้มให้พ่อมั่ง กัปตัน มองพ่อสิลูก มองพ่อสิ กัปตันยิ้มให้พ่อหน่อยลูก กัปตันครับ กัปตัน ยิ้มหน่อยสิ ยิ้ม ยิ้มหน่อย พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหนลูก พ่ออยู่ไหนลูก ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มให้พ่อหน่อยสิ ยิ้ม อ่ะพ่อหอมแก้มกัปตันนะ อ่ะกัปตันหอมแก้มพ่อบ้างอ่ะ อ่ะพ่อหอมกัปตัน กัปตันหอมพ่อ รักกันรักกันกอดกันกอดกันนะลูกนะ ครับ นี่อะไรช้างน้อยไงลูก ใช่ไหมอ่ะกัปตันมองตามช้างน้อยนะลูกนะมัน มองตามลูกมองตามลูกมองตามลูก อ่ะกัปตันจับช้างน้อยสิลูก จับช้างน้อยสิดีมากลูกมันมีเสียงด้วยนะช้างน้อยอ่ะ เอ๊ะ กัปตันเป็นเพื่อนกับช้างน้อยไงครับ เขย่าได้ด้วยลูกมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยลูก อ่ะกอด อ่ะอยู่กับช้างน้อยนะลูกนะ ช้างน้อยหอมแก้มกัปตันหน่อยนะครับ แก้มกัปตันนุ่มจังเลย หอมอีกทีหนึ่ง เอ้ยเอาเข้าปากไม่ได้ลูก นี่แน่แก้มกัปตันนุ่มจังเลย กัปตันอยู่กับช้างน้อยนะอยู่กับช้างน้อยนะ กอดไว้กอดกับช้างน้อยไว้กอดช้างน้อยไว้ กัปตันคลานมาหาพ่อเร็ว คลานมาหาพ่อลูก มาเลยมาหาพ่อลูกมา ค่อยๆกระดึบมานะครับ เดี๋ยวกัปตันก็จะคลานเก่งเองลูก ค่อยๆกระดึบมาลูก มาซ้ายขวาซ้ายลูกช้าๆค่อยๆมาลูก กัปตันชันคอเก่งแล้วนะลูก มาค่อยๆค่อยๆเอามือคลานมาแล้วก็เข่ามาด้วยลูก ดีมากลูก มาเลยลูกค่อยๆมาลูก เก่งมากเลยลูก มาคลานมาหาพ่อเร็ว มาครับมาเลยมาหาพ่อมาลูก มา มาหาพ่อมาลูกมา มาครับ เร็วเร็ว ชันคอเก่งมากเลยลูก เป็นนาทีแล้วยังไม่เอาคอลงเลย มามามาคลานมาหาพ่อมา มามาเลยเร็วเร็วเร็วคลานมาหาพ่อเร็ว เก่งมากลูกมา กัปตันเพิ่งครบ3 เดือนไม่กี่วันเองนะเนี่ย แต่ก็ยังต้องจับคว่ำอยู่นะ ยังคว่ำเองไม่ค่อยได้ ติดแขนลูก แต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็คว่ำได้นะเดี๋ยวพ่อจะช่วยนะ มาคลานมาหาพ่อเร็วลูก มามา มาลูกมา เร็วเร็ว เหนื่อยยังลูกเหนื่อยไหม ว้ายเหนื่อยก็นอนหงายไปเลย นอนหงายไปเลยนั่นแหละ กัปตันหมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วครับ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยครับ